ไลฟ์กันนะ เพราะว่าตายกันแล้วนะ โอเค พร้อม รีไลฟ์แล้ว
เอ๊ะอ่ะ
มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ มีคนเยอะก็ ก็ตายได้อยู่ดีนะครับ ถ้าประมาทนะครับเกมนี้ มันตึงจริงนะครับเกมนี้ แต่มันลุ้นดีครับ มันมันมันดี
ฮ่าฮ่าไป พร้อมละคนหรือดีละ หัวหัว
กูเอา skill yes chef ไป ครับเชฟ เฮ้ยเราไปตี mythic กันดีกว่า ถ้าเราทำได้นะ
อืม ว้าว ตีย้ายจะไป
เข็มฉีดยา เพิ่มพลังหนึ่ง เอ้ยเพิ่มความเร็วโจมตี
เฮ้ยเชฟเชฟ cooking เหรอ
ติงติงติง
ติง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 
ครับเชฟไง ได้เวลาทำอาหารไง Where is the fucking lamb sauce อะ ว่ามันต้องเป็นไททันแน่ๆเลยว่ะเพื่อน
อืม สึกได้
โอ้ blue portal นะ บูเจอบู
บอสอยู่วันนี้นะ
กด blue ละ
ปรินเตอร์โฟกัสกิตเตอร์ว่ะ
มึงก็จัดเดี๋ยววะ ถ้ามึงจะเล่นสายทุบอะ
อยู่แล้ว ปรินเตอร์มอนเตอร์ทูธกระจอก อู้มอวอย ผมได้หมอยวีหมีวอย มึงกูจะตาย เฮล <laughs> ไอสัตว์ไอ้แม่งไอเหี้ยวิป อีลีสองตัวไอสัตว์ โอ้โหเหี้ยดวงนะครับ กดบลูไปแล้วใช่ไหม
ก่อนละเพื่อน
เยี่ยม
เปิดบอสเลยเปล่าวะ
เดี๋ยวขอตีกับชายข้างล่างก่อน
จัดไป มึงกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเว้ยว่าเชฟแม่งชาร์จได้ตอนวิ่ง
<laughs> โอ้โหไอ้ขันเจ็ดมากแล้วของดีฟาดเลยสวายอะดี
เชี่ย
ขาดตังอีกแปดบาทเท่านั้น
แต่มัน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 ดียังไงวะ
อ่ะเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เลเซอร์วายตัวเนี้ย นึกอยู่นึกอยู่
ไม่รู้ก็แค่เจ็บเฉย
อ๋อมึงมันดีถ้าเกิดว่ามึงเล่น combo เก็บเวลปั๊มเลือดไง
ๆอ่า
อันนั้นมันต้องมี ไอ ไอเนี่ย repulsion สักสี่อันแล้วก็ปั๊มเพนนีโรให้มันได้ตังค์อะ แล้วมึงก็ไปเล่นในนี่ไงไอ
อ่า เล่นเหมือนที่มึงเล่นอ่ะนะ
เออไอคองลูน่าสองอันอ่ะไอ slow เลือด slow แล้วก็คูณสองเลือดแล้วก็
อ๋อ
เล่นในเปลี่ยนของเป็นเวลอ่ะเอ้ยเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนตังค์เป็นเวล แล้วมันก็จะกลายเป็นมึงโดนตีแล้วมึงเด้งตังค์รัวๆไงแต่ว่าเลือดเลือดมึงไม่ลด แล้วก็ได้เวลเรื่อยๆ แต่เลเซอร์วายอะคือมึงเอามาเบิ้ลเอามาสะท้อนมันตอนมันตีมึงเฉยๆที่กูเล่นนะ
Yes มาพร้อมละ อยู่ที่บอลนะ
มันเป็นไอ้นี่เว้ยมันแค่แบบเอาไว้ปั๊มเวลเพื่อเอาไอ้สี่สิบ stack นะ
อืม
แล้วบอสเป็นไททันจริงๆแล้วนะ
เฮ้ยดาวสแต็กเลย เอาเลยเก็บไปเลย
โอ้ยแล้วขอดันด่านแดงนะมึงเอ้ย
เอาเลย
แล้วแมวแมวมึงเป็นไงวะ
บายดี ไม่มีอะไรมากมาย แต่เดี๋ยวว่าจะพามารีไปฉีดเอ่อยากันอะไรวะ กันไรกันแมลงอะไรสักอย่างอะ
เห็บหมัดอะนะ
ฉีดเข็ม ไม่ใช่เห็บหมัดอะเขาเรียกกันอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะที่เอาว่ามันต้องฉีดรายปีอะ เอ่ออะไรวะเข็มละสองร้อยฉีดเอามาฉีดเดือนละเข็มหลังจากสามเข็มก็ปีละครั้งแค่นั้นแหละจำไม่ได้แล้วอะไรไอ้แม็กเราเพิ่งไปฉีดกันมาแต่กูยังไม่มีตังค์ให้มารีไปฉีด
แต่บ้านมึงปล่อยเที่ยวด้วยนี่ใช่ปะ
ได้
แล้วเลี้ยงเปิดมันมันเดินกลับบ้านเองด้วยเหรอ
อืมกลับเพราะว่ามันหิว
ไอ้เหี้ยนี่เลี้ยงปิดไงเลี้ยงระบบปิดอะ
พื้นที่มึงไม่เอื้อนั่นแหละแต่บางวันมันก็หายไปเลยบางทีมันหายไปเลยแต่ว่าส่วนใหญ่มันกลับมาก็วนๆอยู่แถวนี้แหละ
นี่เลี้ยงเหมือนลูกเลยเลี้ยงระบบปิดอะ
อะไรดี
นี่ไงมึงคูณสองเลือดอะ
ตายแล้วกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาโซนฟลักติ้งติ้ง yes chef
เชฟตกแมป
อืมเว้ย
ไปเลยป่ะครับเชฟ
มึงอะเชฟ
เอาเหรอเลสโกดีวะ
แต่อ่าไปเลโก้
มึงกูอยากเล่นเบเบดอะเห็นเขาคิดกันยังว่าเบเบดอะ
แบ็กอัพแมกซีนมันก็ยังมีคนเล่นอยู่
เออ
มันก็มีใหม่เรื่อยๆ
กูอยากเล่นอะ
เชี่ยมันดีช็อปของเขียวโคตรแพงเลยสัตว์สองร้อยเฮีย โอ้ยเกือบล่วงเลยอะ วินเตอร์ ใจริง กับแมกกาซีนโหยเฮียแม่งมีแต่ของดีๆสัตว์
โอ้เยเค นี่มันด่านฟาร์มด่านฟาร์มนี่นี่มันด่านฟาร์มนี่หว่า เชื่อกูลืมว่ากูถือดาวอะรีบเปิดกล่องเล็กไปก่อน
เรียบร้อ
ฟาร์ม
ย ก็ได้ของขาวให้เพิ่ม มีไอ้นี่เนี่ยพอทีเนี้ยไม่ได้อยากจะไปแม่งเสือกมาไอ้สัตว์ไอ ไปไปชายทองอะ
เออ จะไปวะล่ะ
เฉยๆอะ ถ้ารอบนี้เราตายไปอีกรอบหน้ากูจะเล่นเร็วกันเนอร์ได้ไอ้เหี้ย
จัดไป
ไม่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 สุ่มแล้วขี้เกียจ
เอาจริงละ
ปิวปิวแม่งเลยไอ้เหี้ย กูเล่นสไนด้วยไอ้สัตว์ฟังย่าเลยพวกแม่งหมดอะ
เอาจริงโชว์เข้าไป
เจอสแคปบ้างปะ
ไม่เจอเลยกูแลกสดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย ไอสัตว์ของแดงไอขันไอห่า
อะไรวะ
เขากวางอะดิ
มึงจัดเลย
สัตว์เปิดกล่องเล็กกันเนี่ย โอ้โห หลุดเลทไอสัตว์
เฮีย
ตู้หลุดเลท
ตู้หลุดเลท เอส เอส อาร์
เออเหี้ย อืมถ้ามันเป็นตาเมื่อกี้นะแล้วมึงเล่นเล็กนะไอ้เหี้ยมึงเกิดเลยอะ
ได้วะได้ไวก็ฟื้นอะ
อืม
<coughs> ปรินเตอร์ไซลิงอยู่ไหนวะที่มึงบอกอะ
อยู่ตรงกู มึงกดอันนี้ไปยังไงมันที่ช็อปเขียวอะ
ยัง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 
ไม่เอาเลย อยู่ตรงไอ้ซอกขวาขวามือที่เราเกิดอะ
เอาเลยขี้เกียจเดินละไกล
อ๋อเฮียมึงอยู่นี่แล้วอะ
เออกูปีนละ
มันก็เนี่ยมาเอาชายก็ได้เนี่ย ชายอยู่เนี่ย แต่ของน้อยกว่ากูนะไม่เอาอะ
อ๋อกู backup max สิบอันไงมึง
อ๋อ โอเค
กู stack มาจะมาแลกไซลิงมึง
กูว่าของ เฮีย
ไม่น้อยไม่น้อยเว้ย ฟาร์มเลย
ของไม่น้อยมันแค่อยู่ที่เดียวกัน
ใช่แล้ว
ก็คือถ้าเอาจริงๆคือมึงมึงมีมากกว่ากูแปดชิ้นน่ะไอ้เหี้ย
กูขอโทษด้วยแล้วกันเพื่อน
ไอ้ไอ้สัตว์เดินกลับมาฝั่งนี้กล่องแม่งโล้นเลยไอ้เหี้ย ไม่เหลืออะไรเลยฝั่งนี้ เกลี้ยงเลย
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ โจรรูดหมดด่านแล้วครับขอโทษ นี่ชิงเปิดไวด้วย
นี่จริงกดไว้ด้วยไอ้สัตว์แม่ สัตว์ได้กลาจะกดใส่ลิงก์ว่างไอ้เหี้ย มีเมาเทนด้วยวะ
เห็นมันขึ้น very hard แล้วขอหน่อยเถอะ
ติงติงติง โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเหี้ย หนีก่อนได้เด้อจะตายแล้วนะ
หนีไปด้วยเอาอีโต้สับมันหนีไปด้วยเอาอีโต้สับมันไปด้วยอยู่
อู้ Predator เหรียญลูน่าสองเหรียญนะมึงโคตรโคตรโคตรดีเลยตอนเนี้ยโคตรโคตรดีตอนแรกพูดโคตรเกลือแต่โคตรดีเลย
เฮ้ยขอแล้วกันนะกูกูกูตังค์ไม่ค่อยมี กูขอนะมึงรวยแล้วมึงสุลต่านเป็นพันล้านแล้วเนี่ย
ตอน ตอน ตอนตอนกูเล่นมึงไม่ค่อยเล่นไงแต่กูเล่นไปเรื่อยๆกูได้หกร้อยกว่าล้านแล้วนะไอ้เหี้ย
โทษโทษโทษมึงมึงมึงเก็บไว้ไงเหมือนคริปโตไงใช่ป่ะมันขึ้นเรื่อยๆเหมือนคริปโตอะ
เติมขึ้นเรื่อยๆเออ
วันแรกวันแรกเล่นใส่ไว้ร้อยนะมีอยู่ร้อยนะวันต่อมาโตเป็นร้อยล้านอะ
เออโคตรโคตรคุ้มอ่ะ
มันคริปโตอะ
คุ้มคุ้มเกิน เดี๋ยวนะขอไปเอาไซขอไปเอาสลิงแป๊บนึง
สตองเนี่ยจัด จัดไว้เพื่อน
อย่าเอาโฟกัสคิตอลผมไปนะขอร้องละ คุยมันเอาไปแล้วอันนึง โอเค เป็นตาแรกที่เริ่มเกมไม่นานของเขียวเยอะของขาวไอ้สัส หมดแล้วว่าของอ่ะ
หมดแล้วครับผมรู้หมดด่านละผมขอโทษด้วยครับ
สุดยอด รูดหมดด่านเลยเฮีย
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้เห็นแล้วมันอยากได้อยากโดนอืมอืม
เอาละสุลต่านร้านค้า เฮีย เฮียจิ้งเหลนถูกใจสิ่งนี้เอาละเอาละ เฮียแบบ เฮียยืนแบบ อืมหลอมหลอมอืมไอ้นี่จ่ายจ่ายหนักไอ้นี่จ่ายหนักอืม
สามแล้วอีกอันเดียวค่ะอีกอันเดียว
พร้อมเปย์ไอ้นี่พร้อมเปย์ อืมเฮียแบบเฮียยิ้มอืมเฮียบอกไอ้นี่จ่ายจ่ายไม่อั้นไอ้นี่จ่ายไม่อั้น
เดี๋ยวเฮียแต่มันแสนหนึ่งแล้วกดอีกทีพอแล้วหมดแล้ว ทีก็ได้อะ เฮ้ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยรอบหน้าเจอกันไอ้สัตว์รอบหน้าเจอกัน
เฮียรู้สึกไงบ้างครับ เฮียรู้สึกไงบ้างครับที่ลูกค้าจ่ายเป็นแสนขนาดนี้
กูจ่ายไปสามแสนแล้วไอ้สัตว์กว่าจะให้ของกูไอ้ควาย แม่เย็ดดีที่ซีดด้วยเฮีย
อุ้ยอยากได้อ่ะ
ถ้ามี after burner นี่กดแล้วเนี่ยเฮียแต่แม่ง อี เสือกแม่งเสือกมีหน้ากากผีฮะ เอาด่านหิมะหรือด่านต้นไม้ ต้นไม้ก็เล็กดีนะว่า
หล่อวะ
อืม
ถ้าจำบูได้ก็จัดไป
อืมได้อยู่
โดย
ไม่ได้เดี๋ยวเปิดดู
จัดไป
กดแล้วครับเชฟ
กดแล้วครับผม เริ่มเมนูต่อไปได้ครับ
ข้าวเต็มปากเลยเฮีย
อุ้ยมึงเกิดมาก็เดมาเซียเลย โอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลยกี้เกือบแล้ว เกิดมาก็เดมาเซียยัดหน้าเลย
ไรมารยาทไอ้เหี้ย มึงไอไอตัวไห่ปะไอตัวไห่ปลาร้าเอ่อบอยไอ้เหี้ยสองตัวเลยสัส
เย็ดเค
นะ
กูลืมอีกแล้วไอ้เชี่ยว่ากูถือดาวอ่ะ
เอ้ยไอทีจีก็ยังดีนะมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
แต่แต่พากูไปลาวาหน่อยนะฝันกูเลยกดของแดงสองชิ้นนะไป
ได้ ได้
ไปแบ่งกันไป เพราะว่าชิปมันก็ได้แค่คนละหนึ่งวะ
มึงนะ
อันนี้ก็ค่าอันนี้ก็ค่าเท่ากันวะ
อ่าใช่ใช่ใช่ มึงก็มึงนะมีคนโทรมาว่ะไอ้เหี้ยแย่ละ
ไอ้เชี่ยกูตายอ๋อยังยังยัง
ฮัลโหล
เออตายอยู่ดิ
ฮัลโหล
มึงกูตายแล้วนะ
ฮัลโหล
ตายอีกแล้ว
อะ <coughs> อะไรนะนาย บี โอ ที
ไอ้เชี่ยกูตาย
นายชิปเหรอ
ยังยังยัง
I don't know อ่ะ
ไอ้ดอมกูตายแล้วนะ
โอเคอันไอ้ไนชิปโอทีเหรออ๋อ
เออ
ไนชิปไนหมายถึงนายลีนูโอทีใช่ไหม
You are dead low get wrecked นะครับ
แต่ยูไม่รู้ยูของยูใช่ไหมของยู
จำนวนจำนวนผู้เล่นที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ส่งผลทำให้คุณนั้นรอดได้นานขึ้นนะครับเกมนี้
ของยู You send picture มาเนี่ย You send picture มา โอ ที picture อะ
เดี๋ยวระหว่างรอ
No fully ใช่ไหม No fully ใช่ไหม
ระหว่างรอเพื่อนเล่นโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวสุ่มตัวใหม่ก่อน ไม่ใช่ระหว่างรอเพื่อนคุยโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวสุ่มตัวใหม่รอ
คุยกับพม่า <laughs> อ่า
โอเค ได้เป็นบอยฟีนนะ ผมได้เป็นบอยฟีนนะตาหน้า เดี๋ยวรอเพื่อนคุยมือถือเอ้ยคุยโทรศัพท์กันก่อนนะ เดี๋ยวมากดต่อ ตาหน้าเป็นบอยฟีนนะ <coughs> ดูสิว่าวันนี้แม่งจะรอดกันได้ นานเท่าไหร่เท่าไหร่วะ รีรีไลฟ์ไลฟ์กันอยู่อย่างนี้เลยนะ
พม่าโทรมาถามไอ้เหี้ยโอทีผมไม่ครบทำไงดีครับ